ตัดผม นี่อะไร
อืม
เจ็ดพฤศจิกา เดือนกับสี่วันนะ
พอแล้ว
เจอละ
พอแล้วจะได้สวยแล้วนะ สวยแล้วเนาะ
จะตัดเล็บด้วย
อืมนะ เจ้าก้อนเขาบอกว่าไม่ได้เดือนหรอวะ
ใช่
เจ้าก้อน
ก็บอกว่าว่าที่นั่น
อืม
มือมือตาเนี่ยเติมน้ำมัน
อืม จะเติมน้ำมัน
อืม
ดูขาดิ ขายาวใช่
มึงว่าปะแปะปะแปะไปเดี๋ยวเดียวหาเรือ อ่า เดี๋ยวคนนี้ไงไงออกมาว่า เดี๋ยวไงไงอ่ะ ไปเห็นลูกที่พี่นะแกสองคนมันน่ะนะโอ้ผู้หญิงไงไงเดียวนะ สูงแค่ที่อ่ะ
พี่ได้
ที่ไอเนี่ย
นี่หนูแต่ดิ
ไอ้พอมาต้องหัวจะว่าแล้วดีง่ายนะ
เล็บ
อืม
เออต้องสองคนมันน่ะนะ
นี่เท้าดิเท้าดิหน่อยนึง หืม หน่อยนึง
ต้องสร้าง
<laughs> เออ <laughs> นิดเดียวเอง
ไปเกิดมันไม่ข่าววะ
อืม
แม่ก็บ่คือหัวประดิษฐ์นะ
ไม่มีนะ
เออ
ใหญ่กว่าแก้ว <laughs> เท่าแก้วเลย
อืม ขาแบบขาเป็นกำไร
<laughs>